สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับสาวบ้านไร่อีกแล้วนะคะ กับสาระดีๆนะคะที่นำเสนอกันเนาะ อ่าวันนี้นะคะ จะมานะคะพาทำการปลูกพืชในกระถางนะคะ อ่าเห็นไหมคะ กระถางปลูกพืชนะคะใบเล็กใบใหญ่แล้วแต่ชอบนะคะ อ่า สำหรับข้อดีของการปลูกพืชนะคะหรือการปลูกผักในกระถาง อ่า สำหรับคนที่ มีพื้นที่น้อยนะคะอาจจะอยู่ในเมืองนะคะ หรือบ้านที่ อ่ะไม่มีพื้นที่ใหญ่ๆ สำหรับการปลูกผักแต่ว่าอยากจะได้ผักนะคะรับประทานในบ้านเป็นผักปลอดสารพิษนะคะเรื่องเราปลูกเองเนาะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใดๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะการปลูกพืชในกระถางนะคะ อ่ะกระถางขนาดนี้นะคะ อ่าลึกก้นลึกขนาดนี้เนาะ มีรูระบายน้ำนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อ่ะวัสดุปลูกของเราก็มีอะไรบ้างนะคะมาดูกัน อ่ะนี่นะคะ เป็นขี้เลื่อยนะคะ จะเก่าจะใหม่ใช้ได้นะคะถ้าไม่มีขี้เลื่อยถ้าใครบ้านใครมีแกลบนะคะก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ อ่าใบจามจุรีนะคะ หรือใบไม้ชนิดไหนก็ได้นะคะ อ่ะ ถ้าใบจามจุรีเขาจะมีธาตุไนโตรเจนเยอะนะคะ แล้วก็มีนะคะ ดินนะคะดินร่วนนะคะ ดินร่วนเนาะ แล้วก็มี ปุ๋ยนะคะขี้ไก่แกรบนะคะหรือถ้าบ้านใครไม่มีนะคะก็ใช้ปุ๋ยอาจจะเป็นขี้หมูขี้วัวก็ได้ แต่ว่าสาวบ้านไร่นะคะมีขี้ไก่แกรบค่ะเพิ่งซื้อมาเนาะ ที่มันเหลือนะคะจากการไปใส่ไร่ อ่าก็ใช้ได้นะคะ สำหรับข้อดีของการ ปลูกผักในกระถางนะคะเราสามารถที่จะ ยกไปไหนก็ได้นะคะอาจจะไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเป็นของขวัญชั้นดีชั้น เยี่ยมเลยนะคะ จะได้มีผักนะคะ ที่ปลอดภัยสะอาดนะคะสะดวกในการพกพาไปด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้คือสาวบ้านไร่นะคะ อ่า ได้ทำการผสมปุ๋ยเรียบร้อยแล้วหรือวัสดุนะคะปลูกพืชเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นออกเป็นอย่างนี้เนาะ ทีนี้มาดูนะคะขั้นตอนการผสมไปเลยนะคะ อ่ะอันดับแรกนะคะ อ๋อลืมนะคะ ลืมบอกว่าอัตราส่วนนะคะ ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะคะ อ่าปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน แล้วก็ใบจามจุรีนะคะสองส่วนนะคะ อ่า ขี้เลื่อยนะคะ อาจจะใช้หนึ่งส่วนหรือสองส่วนก็ได้นะคะ อ่าแล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็ดินร่วนนะคะ ดินร่วนอีกสองส่วนนะคะ ขี้ไก่แกบนี่ไม่ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ใช้แค่หนึ่งส่วนก็พอนะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยว เดี๋ยวพืชเราจะ เฉานะคะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ ถ้ามันไม่งามก็ใส่ลงไปอีกนะคะ ปุ๋ยพวกนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เริ่มกันเลยเนาะ เราจะรองพื้นด้วยใบจามจุรีนะคะ เขาบอก มีคนบอกว่าถ้าไม่รองได้ไหม ถ้าไม่รองนะคะ เศษดินนะคะดินของเราที่ใส่ลงไปหรือปุ๋ยของเราที่ใส่ลงไปนี้นะคะ มันจะไหลลงไปตามน้ำนะคะ ไหลไปตามรูนะคะ ตามรูนิธิก้นนะคะ เราใส่เพื่อนะคะ เพื่อไม่ให้พอเวลาเราลดน้ำไม่ให้เศษดินนะคะ ไหลลงไปเนาะ มีการรองไว้ ใส่ขี้เลื่อยไปก็ได้นะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะในการ ปลูกนะคะ จะทำให้ดินโปร่งนะคะ รากพืชจะได้ชอนชัยได้ทั่วนะคะ อันนี้สาวบ้านไร่ได้ทำการผสมแล้วนะคะ มีดินร่วนนะคะเนาะ ตามที่ได้พูดไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้สาวบ้านไร่กะว่าจะปลูกนะคะ อ่า ต้นแคลนะคะ แคลหรือว่า คะน้าใบหยิกนะคะ จะเอาไปฝากนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนที่รักนะคะ แคลนี่อายุ ได้การเก็บเกี่ยวนานนะคะ คะน้าใบหยิกนะคะ เห็นไหมคะ แปลงผักของสาวบ้านไร่ อันนี้มี ที่ดินนะคะ ปลูกผักมากมายเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใคร ถ้าใครมีพื้นที่น้อยนะคะ ก็สามารถที่จะ ปลูกพืชในกระถางได้นะคะ กระถางเล็กๆนะคะ ปลูกพืชผักได้สารพัดเลย ต้นหอมนะคะ ต้นหอมคะน้า กวางตุ้ง นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็นำประโยชน์นะคะ สาระดีๆนะคะมาฝากกัน แล้วคลิปต่อไปจะมาดูนะคะว่า จะปลูกพืชยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ